มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับสามของโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นทั่วโลก และเป็นสาเหตุสำคัญอันดับที่สองของการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในสหรัฐอเมริกา มะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดจากสาเหตุอะไร เซลล์ที่แข็งแรงจะเติบโตและทวีคูณอย่างเป็นระเบียบ แต่บางครั้งเซลล์ที่ไม่แข็งแรงก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างผิดปกติและรวดเร็ว ทำให้เนื้องอกมะเร็งเติบโตสะสมมากขึ้น เมื่อเนื้องอกมะเร็งเหล่านี้เติบโตในลำไส้ใหญ่ จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วคุณจะป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างไร แน่นอนว่าทำได้โดยการรักษาเซลล์ลำไส้ใหญ่ให้แข็งแรงอยู่เสมอ ขอแนะนำให้รู้จัก SuperLife Colon Care เอส ซี สี่สิบห้า การดูแลอย่างดีที่สุดที่ลำไส้ใหญ่ของคุณที่ทำงานหนักมาตลอดสมควรจะได้รับ เอส ซี สี่สิบห้า อุดมไปด้วยส่วนผสมที่ดีที่สุดของธรรมชาติ เพื่อสุขภาพที่ดีของลำไส้ใหญ่และระบบย่อยอาหารทั้งหมด เอส ซี สี่สิบห้า เป็นส่วนผสมของไฟเบอร์โซสองหรือใยอาหารชนิดละลายน้ำ คลอโรฟิลล์คุณค่าสีเขียวของพืช มะขามป้อม แอปเปิลเขียว บีทรูท ว่านหางจระเข้ แอสตาแซนทินต้านอนุมูลอิสระ เมล็ดองุ่น มิลทิเซอร์ ดอกไม้ที่ช่วยดูแลตับ ไซเลียมฮัส เทียนเกล็ดหอยช่วยทำความสะอาดลำไส้ โปรไบโอติกแบคทีเรียดีที่ทำให้ลำไส้แข็งแรง และวิตามินรวม ด้วยส่วนผสมสำคัญที่ดีสุดยอดเหล่านี้ทั้งหมด เอส ซี สี่สิบห้า สามารถป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะยาว และช่วยรักษาอาการลำไส้อักเสบและป้องกันแผลในกระเพาะอาหาร และที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเคลื่อนไหวของลำไส้และป้องกันอาการท้องผูก วิธีทาน ชง เอส ซี สี่สิบห้า เพียงแค่หนึ่งซอง ในน้ำธรรมดา สองร้อย มิลลิลิตร พร้อมดื่มได้ทันที คุณสามารถผสมกับน้ำเย็นสำหรับรสชาติที่ดีที่สุด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SuperLifeWorld ดอท คอม หรือผู้ที่ส่งข้อมูลนี้ให้ท่าน